สวัสดีตอนสายๆอยู่สวีเดนจ้าหัวก็ได้อยู่บ้านจ้าพี่น้องหัวก็ได้อยู่บ้านมื้อนี้ล่ะกำลังว่าสิหั่นเนื้อหั่นเนื้ออันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆกินสนุกว่าอากาศหนาวๆสนุก มีแต่ไปกับไปพี่น้องเอ้ย เวียกเฮียนเวียกซ่านก็บ่ได้เฮ็ด บอกพ่อใหญ่อันเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านถ่านี่เด้อสนุกว่าหั่นน่ะบ่บ่ว่างสนุกว่าหั่นน่ะ เออ นี่ล่ะชีวิตเมืองนอกก็คืออยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยก็คืออยู่เมืองนอกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มือใดอัน มือใดว่างมือใดอัน ผู้ใดว่างจังสิก็เฮ็ดเนาะเวียกเฮียนเวียกซ่านก็บ่แม่นว่าอัน บ่แม่นว่ารอตั้งแต่เมียเฮ็ดจังซี่นะ บ่แม่นว่าตั้งแต่รอตั้งแต่เฮาเฮ็ดผู้ใดว่างก็เฮ็ดได้จังซี่นะ มันก็แล้วแต่ครอบครัวเนาะแล้วแต่ครอบครัวผู้ละคนเหมือนบ้าน มาอยู่นำฝรั่งมารับใช้ฝรั่งมาเป็นแม่บ้านแม่เฮียนอันนั้นก็ผู้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพวกเฮามีงานเฮ็ดหรือว่าหมู่เฮาอั่นมีแนวเฮ็ดจังซี่เฮาก็เปลี่ยนกันเฮ็ดได้จ้ะ เพราะว่าอั่นฝรั่งนี่ เว้าก็เว้าเถอะพี่น้อง <coughs> คือว่าแต่กี้สมัยแต่กี้เนาะผัวคนไทยแม่นบ่ผู้ใดมีผัวมีเมียคนไทยผู้ใดก็ หลายคนก็สิผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมียๆเนี่ยเอาผู้หญิงต้องได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้แม่นบ่ผู้หญิง เฮ็ดเวียกก็ได้เฮ็ดทอกันแม่นบ่อันผัวคนไทยนั่นนะอืมอย่าว่าแต่ฝรั่งอย่าว่าแต่มารับใช้ฝรั่งเถาะฝรั่งเขาก็คนคือกันล่ะพี่น้อง เฮามาแต่ไร่แต่ภูแต่ไร่แต่นาเมียๆเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเวียกอยู่นำไร่นำนาก็เฮ็ดทอกัน ซ้ำบ่น่ะมีลูกมีเต้าเอาหนักเข้าไปอีก เออสมัยแต่กี้วันต่อไปสมัยซุมื้อนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้สมัยใหม่แล้วล่ะเนาะผู้ละคนกับผัวเฮ็ดแนวกินให้กินจ้า อืม หั่นเนื้อก่อนพี่น้อง อันสมัยแต่กี้โอ้ยมาแต่ไร่แต่นาก็ได้มาเฮ็ดยากปานใดดึกดื่นเที่ยงคืนก็ได้มางุ้มแนวอยากแนวกินสู่ลูกสู่ผัวกินพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัยแต่กี้ โบราณกับโบราณบาดที่นี่ลุกก็ลุกแต่เช้าก็ผัวได้บาดนี้ลุกแต่เช้านึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเตรียมไปให้ไปหน้าเด้เออแต่กี้วันเถาะ บาดที่นี่เขาก็ มาอยู่จุดตรงนี้แล้วเขาก็คิดว่าโอ้ สมัยแต่กี้ก็จะแม่นลำบากลำบนคักสนุกว่าคนบ้านเฮายังโบราณอยู่เนาะแต่กี้เนาะ โบราณบาดที่นี่อีหยัง คือผู้หญิงนี่บ่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันคือผู้กับผู้ชายจังซี่นะ ผู้ชายแบบว่า เป็นช้างเท้าหน้าสมัยแต่กี้วันต่อไปพ่อแม่พาว่าเนาะผู้หญิงน่ะเป็นช้างเท้าหลัง เออ บาทที่นี่ก็นี่แหละจ้ะผู้กำลังเดินสายฝอเนาะกัน ถ้าผู้ใดสิคิดว่าสิมาอยู่เมืองนอกหรือว่า <coughs> หาผัวฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เดินสายฝอหรือว่าสิหาผัวฝรั่งเนาะเออบอกตรงๆเลยพี่น้อง ยายโสนี่แนะนำว่า อย่าไปหาเอาเฒ่าหลายอย่าไปหาผู้มีอายุหลายจ้ะผู้ลางคนนี่ว่าจั่งซี้เด้ โอ้ผู้เฒ่านั่นล่ะได้เงินเกษียณได้มุ่นได้มั่งเพราะว่ามันตายแล้วอันเขาตายแล้วสิได้มุ่นได้มั่งเขาซั่นน่ะอย่าคิดพี่น้องอย่าไปคิดอย่าไปฝัน เออ เงินเกษียณเขาน่ะมันก็บ่ได้หลายดอกถ้าถ้ามัน ถ้าแม่นมนุษย์เงินเดือนเด้อ ถ้าแม่นมนุษย์เงินเดือนก็สิมีเงินเกษียณกินแม่นบ่ คือจั่งพวกแฟนยายโสนี่เงินเกษียณนี่ก็ก็พอได้อยากได้กินนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้รวยถึงขนาดนั้นถ้าถือคนรวย ถ้าถือฝรั่งรวยถือว่าฝรั่งเขามีมูลมีมั่งอะนะ ซัวเฮามาพ้อเขาตอนเขาเกษียณน่ะเขายกให้ลูกให้หลานเขาเซ็นให้ลูกให้หลานเขาหมดแล้วอย่าไปคิดว่าสิได้ของเขาเอออย่าไปฝันอย่าฝันเออ อย่าไปฝันขนาดแต่งงานกันแท้ๆนี่คนมีเงินมีคำนี่ขนาดแต่งงานกันแท้ๆเฮาบ่ได้หานำเขาเฮาบ่ได้เฮ็ดซอยเขาเฮามาแต่งงานเฮามาอยู่รุ่นเขานี่เวลาไปจดทะเบียนสมรสแต่ยังจดทะเบียนสมรสแบบที่ว่าผู้ลางคนน่ะให้เมียเซ็นแบบ บ่ได้ให้มูลให้มั่งบ่ได้เอาบ่ได้ให้มรดกตกตกทอดอีหยัง จังซี่ก็มีฝรั่งหัวดีแล้ว บ่แม่นว่าโอ๊ยมาเลี้ยงเขาเขาตายแล้วอัน อันเขาตายแล้วเขาก็ได้มูลได้มั่งเขามันบ่แม่นมันบ่แม่นบาดที่นี่ มันยากมันแม่นเฮาพี่น้องมันยากมันแม่นเฮาว่าติยากแนวใด เอาเวลาเขาป่วยมา ฝรั่งที่มีอายุหลายแล้วเนาะเฮาก็เฒ่าคือกันบ่แม่นว่าเฮาสิบ่เฒ่า ถ้าเฮามาพ้อกันใหม่จังซี่นะถ้าเฮาอยู่นำกันตั้งแต่หนุ่มแต่เฮามาเฒ่าซ่ากันมันก็บ่เป็นหยังเฮา เฮาอ่ะอีหยังก็โจมขี้โจมเหี่ยวกันเอาซั่วบ่แล้วเนาะเฮาอยู่นำกันโดนอันนี้มันก็มันก็ได้ร่วมชีวิตกันมาแล้วถ้าเฮาสิมาเลือกใหม่จังซี่นะ ถ้าเฮาสิมาเลือกใหม่นี่ขอให้เฮาเลือกแบบที่ว่าอายะอย่าเฒ่าจนเกินไปอย่ามีอายุหลายจนเกินไป มันสิยากหยังมันสิยากเฮา ภาระเฮาล้วนๆเด้พี่น้อง เอาภาระเฮาล้วนๆนี่หยังว่าติเวลาเขาเป็นหยังมานี่เฮาดีเด้เฮาได้อยู่กับเขา เฮาได้ เฮาได้ไฟเขาเฮาได้โจมขี้โจมเหี่ยวเขาเฮาจะแบบว่าเวลาเขาเป็นหยังมาเฮาก็ได้ เฮาก็ได้รับผิดชอบเขา แบบว่ารับผิดชอบแบบใดบ่ได้อยู่นำแม่นบ่ลูกเขาบ่ได้อยู่นำบาดที่นี่พอเขาตายมาเด้ พูดน่ะฝรั่งพุ่นน่ะบาดเวลาเขาตายมาพุ่นน่ะลูกเขาจังสิมา ลูกเขาจังสิมาเอามูลเอามั่ง เออเห็นหลายแล้วพี่น้องเห็นหลายแล้วแบบนี้เอาเลยสิซอยเนื้อพอแล้วพี่น้องเอ้ย สู้กันไปเนาะ ผู้ลางคนบอกว่าโอ้ยไปหาเอาผู้เฒ่านั่นแหละจังค่อยตายไว้ยังค่อยได้มุ่นได้มั่งบัดว่าอย่าไปคิด เออ หาเอาในไว้นี่ไว้ที่เขาทำการทำงานอยู่นี่เออ ผู้เฮาสิได้มาสร้างเนื้อสร้างตัวกับเขาอย่างหน่อยๆเฮาก็ได้มาหาเงินหาคำอย่างหน่อยๆเฮาก็ได้มามีเวลาได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้มาหาเงินเอาถึงว่าเขาบ่มีให้เฮาเฮาก็มีโอกาสได้มาหาเอาจังซี่นะพี่น้อง เออ หาเอาคนวัยทำงานนี่แหละคนวัยทำงานคนที่บ่ยากนำเฮาปานใดจังซี่นะ ผู้ลางคนน่ะเลี้ยงฝรั่งจนจมขี้จมเหี่ยวจมจนว่าตายคาตักจนว่านั่นก็บ่ได้อีหยังพี่น้องพอผู้ลางคนน่ะเวลาพอป่วยพอหยังน่ะ พ่อแม่พอป่วยพอหยังเนาะเขาบ่มาเบิ่งดอกพูนน่ะพอพอเขาตายพุ่นน่ะ อืม เขาจังค่อยมาหาอ่าซอกเอาใบเอกสารใบอ่าอีหยังว่าเขาสิได้อีหยังแน่ เออ เป็นจังซั่นหลายแล้วเป็นจังซั่นพี่น้อง ถ้าเฮาคิดสิเดินสายฝอใหม่เนี่ยเฮาก็เลือกเฮาก็เลือกที่ว่าอย่า อย่ามีอายุหลายจนเกินไปจังซี่นะมันสิหนักเฮาจังซี่นะพี่น้องมันสิหนักเฮา นี่เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะเว้าสู่กันฟังแบบที่ว่า ประสบการณ์ที่เฮาเห็นมาจังซี่นะพี่น้องประสบการณ์ที่เฮาเห็นมา เขาบ่อายเอาบ่เขาบ่อายพี่น้องฝรั่งเขาบ่อายเอามันเป็นธรรมเนียมของเขามันเป็นธรรมเนียมของเขา เมียคนไทยนะอ้าปากอยู่บัดที่เนี่ยเขามาหาซอกเอาบัดที่นี่ยาก เฮามาเลี้ยงเขาน่ะนะเฮามาเบิ่งดูแลเขาน่ะผู้ลางคนน่ะก็บ่ได้อีหยัง ผัวตายแล้วก็ดูแลฟรีไปซื่อๆพี่น้องดูแลฟรีไปซื่อๆเออ อนาคตเฮาก็บ่มีอันนั้นบ่มีอีหยังแทนที่ว่าเฮาสิได้ หาเงินหาคำแทนที่ว่าเฮาสิได้เอ่อ อันนั้นอันนี้เสียเวลาเฮาเสียเวลาเฮาดูแลเขา อืม เอาละจ้าเดี๋ยวยายโสสิขออนุญาตเฮ็ดแนวกินต่อก่อนพี่น้องโซกันเว้ากันอ่าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตาต้นจนจบขอบคุณผู้ที่ กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า